จะไกลนะฮะ
เหมือนจะไกลแต่เพิ่งทีมที่3เองนะคะแต่ energy เราไม่ตกนะคะปรบมือต้อนรับ
ครับ
Trigger Nation
Don't want to feel you, don't want you on my mind. Don't want to feel you, don't want you on my mind. Don't want to feel you, don't want you on my mind, on my mind, on my mind, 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 mind. Why on earth would I leave if you were everything I wanted you to be? When I saw what you did, who you were with, got me questioning the things that I believe. So I asked myself, do I sugarcoat the lies? Nothing sweet about my misery. I finally found what went wrong. Finally found the wrong in you. Don't want to feel you, don't want you on my mind.
เย้
ปรบมือให้กับ Trigger Nation ด้วยนะคะ เก่งมาก โอ้โห ออกอากาศไม่ได้เลย จะให้พูดซ้ำก็ไม่ได้นะคะ มันคือความเหนื่อยที่แบบซ้อมมาแล้วก็ได้ทำเต็มที่บนเวทีนะคะอ่ะให้น้องๆหายใจแล้วก็แนะนำตัวกับทุกคนหน่อยดีกว่า ขอตัวแทนหน่อยเร็ว น่าจะข้างพี่บอยเหรอมั้ง ข้างพี่เหรอ ข้างพี่เอ็มเหรอ
อ่ะ
อ่ะส่งไมค์มา ส่งไมค์มา
อ่ะรับนะอึ๊บ นี่ครับ
น้องเหนื่อยอยู่ น้องเหนื่อย สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย พี่เข้าใจ
ชื่อจอมยุทธครับ
อะไรเขาไม่บอกชื่อ
ส่งไมค์ต่อเลยเหรอไม่คุยต่อเลยเหรอ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำขิงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อม่านใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำขิงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อฟอร์ดนะครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฟอร์ดครับ
ชื่อฟอร์ด ฟอร์ดใส่แว่นฟอร์ดมองเห็นไหมครับ
มองเห็นครับ ถ้าเหนื่อยเหงื่อออกหน้าก็จะเบลอๆหน่อยครับ
แล้วตอนนี้เห็นหน้าพี่เอ็มไหม
เห็นครับ
โอเค แล้วเวลาเต้นใส่แว่นเรารู้สึกยังไง มันยากขึ้นไหม หรือว่าเราชินละ
ยากขึ้นครับ เพราะว่าเพิ่งใส่ครับ
ไม่ยากเพื่อนบอกว่าต้องพูดว่าไม่ยาก
อ๋อไม่ได้เพื่อนบอกไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรากระเถิบขึ้นมาด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่า
ไม่ยากครับ
เราเถิบขึ้นมานิดนึงดีกว่าเพราะเมื่อกี้พี่เห็นว่าแต่ละคนคือใช้ energy เยอะ
ได้ใกล้ๆคนดูนิดนึง
มา ก ในการเต้นเมื่อกี้มีแนวอะไรบ้างอะ แนวการเต้นของเรา เอาไปตรงนู้นทีเขาบอก
เริ่มมีเคียงกันแล้วครับ
มี
ฮิปฮอป ไม่มีฮิปฮอปน้องบอก
House
มีผมแล้วมีอะไรต่อครับ
Locking Locking ครับ
อ่าฮะ
House ครับ ครับผม
ประมาณนี้เลยโอ้โหแล้วคอนเซปต์มาแบบสีส้มสดใสแบบนี้นี่คิดกันเองไหมครับหรือว่าทางคุณครูนี่แนะนำเรามาครับ
แค่นี้ครับ คุณครูชอบพระสงฆ์ครับ
ถามจริง
สาธุ
ก็เลย
นี่คุณดูใน
คล้ายๆ
Netflix หรือเปล่าครับผม
คุณครูชอบพระสงฆ์เป็นคอนเซ็ปต์ที่แหวกแปลกใหม่แต่พี่ว่ามันเป็นส้มที่ดีนะอันเนี้ย
แก๊งช็อปส้ม
แค่ เขาบอกว่า baby carrot
Baby Carrot
เราเป็นทีมจากจังหวัดไหน
เชียงใหม่ครับ
เป็นทีมเชียงใหม่เสียงเชียงใหม่หน่อยได้ไหมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค
อ๋อ ไม่แพ้ช่วงเช้าไม่แพ้ช่วงเช้ากำลังใจยังดีอยู่
วันนี้ ไม่แพ้ช่วงเช้าเลย ก่อนไปอยากให้ Trigger Nation ฝากอะไรกับคนดูนิดนึงค่ะ
ไปสักคนนึง
สักคนนึงบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
เหมือนท้อกับเพื่อนแล้วไปเอาหน่อยนะ
ขอกำลังใจก็ได้
ครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ
ไอ้หนุ่มขอแบบภาษาเหนือภาษาเหนือเลยอ้อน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 
ขอกำลังใจหน่อยครับเฮ้ย ขอกำลังใจหน่อยครับ
เสียงหายเลยเอาปรบมือนี่คือ Trigger Nation นะคะให้น้องๆไปพักก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่บอยแต่ก่อนเราจะไปต่อเนี่ยเราอาจจะต้องขอพัก
ครับ